แตกล้านอีกเดือนค่ะ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
ค่าคอมมิชชั่น 1 เดือน 1 ล้านบาท ทำคนเดียวไม่มีทีม ทำคลิปอย่างเดียวไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ลงคลิปทุกวัน ยอดขาย 12 ล้าน7แสนบาท จำนวนวิดีโอที่ลงไป 122 วิดีโอครับ วันสุดท้ายของเดือนกรกฎาคมค่ะ ไปแอบฟังคุณเบศในไลฟ์ทุกวันเลยค่ะ ค่าคอมมิชชั่นวันเดียว 37,600 บาทครับ เฉลี่ยลงคลิปวันละ 3-4 คลิปค่ะ บางวันก็ลง 1 คลิป บางวันก็ไม่ได้ลงเอาที่เราว่างค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เจ้าของช่องนี้ไม่อนุญาตให้เปิดเผยชื่อช่องครับ แต่ค่าคอมมิชชั่นนี้เกิดจากการทำวิดีโออย่างเดียวไม่ได้ทำไลฟ์และเป็นค่าคอมมิชชั่นของช่องนี้จริงๆ ที่ลงเรียนกับเบสคอร์สเหมาเรียนครับ กรกฎาคมทั้งเดือนค่าคอมมิชชั่น 1 ล้านบาทครับ